Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Jump Assemble นะอยู่กันในโหมด Dragon Ball นะครับหลักๆคือเราต้องเก็บ Dragon Ball มานะครับแล้วก็เอามาใส่ไว้ในฐานเรานะฮะท่านผู้ชมนะให้ได้นะครับนี่ผมเอาเก็บ Dragon Ball มาแล้วประมาณ2ลูกกว่าๆนะผมจะมายัดใส่ฐานเราไว้นะครับนี่ เก็บ Dragon Ball จากฝั่งศัตรูนะเห็นไหมตอนนี้ผมมี5ลูกแล้วมันก็จะทำแบบทำการปั๊มเงินนะ เฮ้ย ลบก่อนมันมามันจะมีคนมาแย่งเอาของเรา นี่เป็นไงคามี5ไปเลยเด็กครับเอาดิ เข้าไปต่อยเข้าไปสวน
Dropped.
เฮ้ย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  เฮ้ยไม่มันมาเก็บของแล้วว่ะแม่งเฮ้ยเราเข้าไม่ได้นะครับคนดูนะ โอ้โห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 เฮ้ยแม่งจะปล้นของกูแล้วสวยสวยต้องตัดมันไว้นะครับ เอาว่ะเอาว่ะอุ้ยทีมเราแม่งตึงจัด6 วิเพื่อนอดทนไหมนั่นแหละสวยเฮ้ยทาจิโร่โคตรตึงอ่ะทาจิโร่ฝั่งเราโคตรแบก นี่เห็นไหมเราก็ต้องป้องกันมันไว้นะเพราะว่าเรามีลูกเยอะแล้วมันก็จะปั๊ม damage ไปเรื่อยๆเฮ้ยปั๊มแต้มไปเรื่อยๆนะครับหลักๆก็คือเราต้องอยู่ให้ได้ประมาณ5นาทีนะท่านผู้ชมนะ อะไรอะไร นี่เลยเป็นไงล่ะกูสวนเลยเดฟีเซอร์ก็ฟีเซอร์เถอะ เปิด support ก่อน มาแล้วจ้าหมูฟับฟับต่อยสวยโคตรหล่อโคตรตึง ลงมาครับลงมาครับ หลบก่อนหลบก่อน <laughs> ต่อยแล้วกลับบ้านมันไม่มีฮิวเลือดให้นะคนดูผมบอกก่อนสวน ไอ้ skill 2เมื่อกี้อ้าวแม่งเอ้ยไอ้เฮียโดนปล้นนะเนี่ย What
You have been slain.
นานี่
Our Dragon Balls have been stolen.
เฮ้ ย แม่งเอาไปหมดเลย <laughs> ตามไปเฮีย ตามไปตามไป ไอ้สีส้มนี่มันมี5ลูกก็นี่เมื่อกี้นี่ ตามมันก่อนนี้ตามมันก่อนนี้ผมรอ supply drop แล้วผมไปหาเก็บของก่อน
Rampage.
นี่เลย ใส่เลยดิเปิดโหมด support ระเบิดเซอร์เกอร์สวย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @RichmanShop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ไปเอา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 ดราก้อนบอลขึ้นมา ไว้ pick up pick up เลย มันยังเก็บไม่ถึงนะเมื่อกี้นี้ โอ้2ลูกกูไปแล้ว
An ally has been slain.
อ๋อจะตายแม่งเอ้ย
Double kill.
ไม่เอาดอกยานี่กลับมาก่อน ขโมย2ลูกกลับมาก่อน เฮ้ยแต่แม่งไม่วิ่งเลยเอามาใส่เครื่องไว้ก่อนดิ เย้ สวยสวยเพื่อน ใครมันวิ่ง5ลูกวะไอทีมแดงแม่งวิ่ง5ลูกเลยนี่
An ally has been slain.
เหี้ยจัดเลยแหละบอก เลย นี่ เลย
Supply box has been dropped.
skill ไปก่อน skill ไปก่อนสวย supply box supply block แป๊บนึง เปิดก่อนเปิดก่อน
An enemy has been slain.
สวย ต่อยต่อย
An enemy has been slain. Double kill.
เปิด supply box ก่อนนะครับมันเพื่อที่จะเอาของนะ แอร์ซื้อ physical damage physical แล้วกันขอยาหน่อยดู เฮ้ยมึงจะไปตรงนั้นเหรอมึงจะไปลูกนี้เหรอ เฮ้ย skill อะไรดินี่เลยโดนหมดคือกันเอาเถอะ
Been slain.
เอาดิ
Double kill.
งูกุลงูกวย
An ally has been slain.
ได้มา2ลูกแล้วนี่
An enemy has been slain.
ผมเก็บยาก่อนนะ คนมันจะไปลุมอยู่กับไอ้พวกนี้แหละ
An ally has been slain.
โอ้โหทันจิโร่ฝั่งมันแม่งตึงจัดเลยว่ะ มันกันดีอยู่นะโอ้คะแนนมันเริ่มวิ่งแล้วว่ะเหลือนาทีเดียวเองเพื่อนรอก่อน รอทีมหน่อยก็ดีนะเฮ้ยมันจะเข้าไปเลยเหรอ เฮ้ยให้มันตีกันให้มันตีกันให้มันตีกันก่อนให้มันตีกันก่อนนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแล้วเราค่อยเข้าไปแจมคนดู
Killing spree.
สวย
An enemy has been slain.
นี่เลยครับเก็บหมู่บอกเลยเก็บ3
Double kill.
โคตรหล่อโคตรตึงเอาดิ
Triple kill.
สวยเข้าไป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 
Killing spree.
ไปปล้นมันออกมาไปปล้นมันออกมา
Double kill.
ไอ้สัตว์นี่มึงยังไงวะ
Unstoppable.
ยังไงวะยังไงวะ เอาดิเอาดิเอาดิก็ได้อยู่ โว้ยโว้ยโว้ยไปก่อนเด้อ
Ally has been slain.
เฮ้ย แม่งจะเข้าไปปล้นแต่ก็บอลมาสักหน่อยนะนี่ดิครับอัดไปก่อน วู้มูฟครับหนีหนีหนี เดี๋ยวตุยเดี๋ยวตุย เฮ้ยไม่ไปจัดการฝั่งนั้นบ้างวะวะโถเอ้ยมาอะไรกันแต่ฝั่งนี้วะ
An ally has been slain.
นี่เลยครับตายกาละเอากูก็ตาย
Supply box has been dropped.
โอ้นี่มันได้3,000ตัวเต็มแล้วนะเนี่ยน้อง
Godlike.
เกินไปหรือเปล่าพี่
Shut down.
<coughs> มาว่ะมาว่ะเออ เอา skill ไหนนี่มัน generate ไหม
An enemy has been slain.
generate เลือดหน่อยละกันเราไม่มีอะไร อยู่เลือดอะไรเลยนะ ตัวเรามันเป็นตัว fighter หรือ mage วะ fighter นี่ผมเห็นผมจำได้อยู่เป็นรูป fighter 30 กว่าวิแล้วโหนั่นมันได้มันมี5ลูกอะ นี่เลย skill ไปเลยดิตายไหมล่ะ
An enemy has been slain.
ต่อยครับสวย มาดิมาดิโอ้นี่มันกันดีจัดเลยอะ
An enemy has been slain.
กันดีจัดจัด จริงๆเราไม่ควรเข้าไปตอนนี้นะเราควรให้แม่งตีกันก่อน เนี่ยเพื่อนกูเข้าไปแล้ว ยืนลบอยู่รอดูอยู่ไกลๆดีกว่าคนดูนะให้มันตีกันเองโอ้9 วิแล้วว่ะ ไม่ได้แล้วอย่างนี้นี่เด้อัดเข้าไปก่อนเลย สวน ต่อยต่อย berserk ซะหน่อย ได้ที่2นะครับคนดูนะ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยเอ้ยแต้มเราขึ้นอยู่คนดู continue เนี่ยงูกุนนูตรึงยูฮู แอสเอ้ยตึงจัดจัดพี่ เรียน pattern มาเนี่ยเราไปลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมนะมาว่าเลือกตัวอะไรแล้วกันเลยกดสตาร์ทมานะครับมันจะเป็น ทีมมาฝั่ง3-3เฮ้ยโอ้โหโชคดีโคตรได้อิชิดะขอสุ่มอีกรอบหนึ่ง นารูโตะโอเคเอาอิชิดะละกันอิชิดะ work กว่านะคนดูนะแล้วก็ skill ผมเอา berserk มาอยู่แล้วนะครับ berserk ไว้แบบตียิงรัวๆนะเฮ้ยไม่เอาดีกว่าผมเอา skill heal ต้องเอา heal ว่ะเพราะว่ามันแบบได้ยืนยิงรัวๆต้องมีแบบแบบสวนกลับหน่อย เนาะ อันนี้ก็รอนะครับมันจะมีในส่วนของเลือกตัวกับเลือก skill นะมาว่าลุยเลยเด้ครับอิชิดะโนตรึง เอา attack speed ก่อน damage ก่อนเลยกรู เฮ้ยมาว่านี้เราต้องไปเก็บลูกดราก้อนบอลก่อนนะเพื่อนสวย สวยเอาไปใส่บ้าน แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยมันนัวกันอยู่มันนัวกันอยู่ skill หน่อยดินี่ปาดหมดปาดหมดสวย เก็บ pick up มา สวยเก็บลูกดราก้อนบอลมาละ วาง skill กับดักไว้ก่อนเก็บอีกลูกหนึ่ง เย้ เอามาว่ากี่ลูกเนี่ยเมื่อกี้นี่ ไม่ได้มองเลย รอเปิด supply ก่อนนะครับหาของดีๆก่อนสักอันหนึ่ง Very good
勝利は確かに射程の差だったよ。
อะไรเล่า อะไรเล่าอ่ะจี้นี่ดินี่ดิมาทั่วมาทั่วก็ยืนยิงชิวๆอ่ะเอาดิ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 มาตกลูกหนึ่งนั่นน่ะ ฝั่งเรามันมีกี่ลูกเนี่ยมึงเอามากี่ลูกเนี่ย นี่
周囲の霊子を使って
skill ไปก่อน
種族だ
สวยกูมาตุ๋ยกูมาเก็บ แล้วก็ไป โอ้ยยิงหมูเลยอย่างนี้ตายนะตายนะตายหมูนะบอกก่อน เฮ้ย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 นี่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 รองเท้าออกมานะ <laughs> กูเก็บมาพี่เก็บมากี่ลูกวะเก็บมา3นี่ว่าเฮ้ยได้อยู่ คือมันไม่มีเลือดให้ฮิวนะเพราะฉะนั้นเราต้องแบบต้องระวังไว้นะครับในการที่จะโหลดของลงนะ พูด damage มาแล้ววางแถบไว้ก่อนเลย อย่างแรกหน้าบ้าน1อัน ปกป้องบ้านไว้เพื่อนนี่มันจะมีแบบลูกบอกอยู่ว่าอยู่กับใครนะครับใครพกไปอะไรยังไงนะฮะ วางตรงนี้1อันโอเค เก็บมาเพื่อน สวยสวยแม่งเอ้ย จะไปลุยสักหน่อยตรงเนี้ย Physical Damage
僕はただの人間じゃない。
ผมต้องมาปกป้องบ้านไว้ก่อนนะ ตอนนี้มีอยู่4 ลูกดราก้อนบอลนะฮะ
クインシー。
เย้ อ้าว วางแท็บตรงนั้นทำไมถามก่อน เลือดมันไม่ได้รีในบ้านนะ นี่มันวงนี่มันคือวงไว้เก็บนั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะแบบ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยกันไหมนะ กันบ้านไม่เพื่อนมึงอย่าออกไปเถอะจริงๆ
クインシーは周囲の霊子を使って戦う種族だからね。
เรือมาอีกอันนึงโอเค รอมันโหลดเสร็จ ดูดกับดัก2อัน กับดัก2อันน่าจะเริ่มแหลมแล้วบอกเลยมีกระแหลมแน่นอนมึงเจอกูแน่ไอ้สัส <laughs> นี่2อันพอ แล้วก็รอครับที่นี่ รอมันมารอมันบุก
僕はただの人間じゃない。
มาวะน้อง เดี๋ยวร้องนะจ๊ะบอกก่อน ผมจะไปอยู่กับหมูมันเรามีดราก้อนบอล4ลูกนะ มันต้องเอามาใส่ไว้ในเครื่องแล้วแต้มมันจะวิ่งนะครับแบบนี้แล้วก็เราต้องป้องกันไว้ให้ได้ภายใน5นาทีนะแต้มมันจะวิ่งใครที่ได้แต้มเยอะคนนั้นก็ชนะที่1ไป คนดูนี่ดิเอาดิเอาดิ แจกของแจกของกิจกรรมแจกของ นี่ดินี่ดิยืนยิงยืนยิงชิวๆยืนยิงชิวๆ เอาว่ะเอาว่ะ มาดิมาดิโหมันมาลุมบ้านเราเลยนี่หว่าไอ้สัตว์ ยิง skill ไปก่อนตาย
シュプレンガー。
ยิงยิงยิง skill ดิสวยสวยก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะโค้ชรอ อย่าคิดมาบุกบ้านพี่ง่ายๆมันจะง่ายเกินไปนะนารูโตะหรอนารูโตะซาสึกิจัดการมาหน่อยดิเพื่อนมึงอ่ะ <laughs> ตายตาย ยืนยิงข้างหลังก็ชิวอ่ะ
真にお前が恐れるべきは
เอาว่ะเอาว่ะ
死神じゃない。
แต้มเรา1,400แล้ว
クインシーだとな。
แต่มันจะพยายามมาแย่งลูกเรานะมันพยายามจะไปแย่งลูกคนที่เยอะที่สุดนะครับ
シュプレン
อยู่ไปก่อนโอ้ยผมพยายามที่จะ save เลือดไว้นะ <coughs> สวยสวยเอาโอ้ยกูโดน skill ใครวะ มาแล้วมาละ เมงูมิไอ้ซัดเมงูมิเมงูมิเมงูมิเหรอ เมงูมิเหรอ ยิงยิงยิงอิจิดะโคตรตึงด่านเนี่ยผมบอกเลย ออกคีดิ
Supply box has been
ออกไอเนี่ยไวๆหน่อย
クインシーは周囲の霊子を使って戦う種族だからね。
เฮ้ยเรายังไม่มีของเหรออ๋อโอเคมีแล้วมีแล้ว เดี๋ยวผมออกตีไวหน่อย กีไว้ก่อน
プレンガー。
สวยเพื่อน โอ้ยเหี้ยแม่งมากันเต็มเลยสัตว์ มันยิงกันเองมันตีกันเองก่อน สวยสวยให้มันตีกันเองให้มันตีกันเอง เรายืนลบข้างหลังก่อนเดี๋ยวผมต้องออกรีเลือดด้วยนะอย่างเงี้ยเพราะว่าเลือดมันไม่ได้ถูกรีเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องนั่น
プレンガー。
สวยสวยสวยทันจิโร่โคตรตึง นี่ให้ทันจิโร่เขาไปบวกก่อน <laughs> เราอยู่หลังๆไว้นะเราตัวตีไกลนะมันเปาะนะครับ
真にお前が恐れるべきは死神じゃない。
yeah
クインシーだとな。
easy มาดิครับน้องโว้มาแล้วมาแล้ว
プレンガー。
สวยสวย skill ulti ไม่มีด้วยนะไม่มี mana รี ulti skill ลงไปก่อน ผมไม่อยากออกจากบ้านเลยตอนเนี้ย สวยตาย ยิงโคตรแรง ulti ผมไม่มี mana นะเฮ้ยเฮ้ย ลง skill ไปก่อนดิ
Shut down.
ยิวก่อน ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้ให้เพื่อนเกิดยืนไว้มันเกิดไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ยมันตุ๋ยของกูไปแล้ววู้ฮู้ เหี้ยเอ้ยตายตายตายมันเอาดราก้อนบอลไปแล้วเพื่อนตามตามตาม
勝利は確かに射程の差だったよ。
ตาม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 มันเอาดราก้อนบอลไปแล้ว เฮ้ยมันเอาดราก้อนบอลไปแล้ว
シュプレンガー。
ไอ้สัตว์นี่แม่ง มันมาดักรอครับมันดักรอจิ้มผมคนดูมันดักรอเสื่องผมแอสแอส มา
シュプレンガー。
สวย เดี๋ยวดราก้อนบอลกลับสวยเพื่อน ยกดราก้อนบอลลูกกลับให้หมดไอ้เหี้ยมึงก็แวะเก็บอีกสักลูกหนึ่งไปเลย โอ้ มึงหัวแท
クインシーは周囲の霊子を使って戦う種族だ。
้ สวยสวยสวยมารอรับเพื่อนก่อนตรงนี้ลูกเดียวก็ได้ลูกเดียวก็พอปั๊มได้อยู่แต่มันจะไปลุมไอ้สีส้มนะครับ ดูทรงแล้ว 100% เนี่ยลูกออกเยอะนี่ตรงนี้เฮ้ย อะไรเราอะไรเราเอาดิ
明日終わりだよ。
เอาดินี่นี่นี่เอาดิตายตายตาย เก็บ supply drop ก่อนค่อยไปลุย มันรอ drop ของโหดได้นะตรงนี้ ผมไปเตรียมพร้อมก่อนนะครับก่อนที่จะบุกสีส้ม สีส้มมันมีตั้ง6ลูกเนี่ย สวยเพื่อนมึงรีบแท้ สีส้มมันอยู่ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นี่เห็นคนดูดูดิ โอ้ยิงกันโคตรนัวข้างในยิงกันโคตรนัวข้างใน ยิงกันโคตรนัวข้างใน ยิงหมดยิงหมดยิงหมดไม่สนใจใครยิงหมดไม่สนใจใครยิงหมดไม่สนใจใคร skill ไปก่อนครับสวย ลงหน่อยเพื่อนตายตายตาย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเวลาหมดก่อนแม่งได้ที่สองกำลังจะเอาของมาเก็บเลยมึงไม่ตีกันฝั่งนั้นเลยอะ โคตรมันก็ตึงโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวโหมด Dragon Ball นะในเกมอะไรนะ
1200
Jump Assemble นะคุณดูนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย